ครับเพื่อนครับผมก็ทำการเปลี่ยน <coughs> เบ้าใหม่นะครับ แล้วก็มาดัดแปลงตัวนี้นิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่มันหลวมทั้งสองข้างเลยครับผมใส่ไม่ดีนะครับ แล้วก็เกิดอาการเปิดแล้วมีแต่เสียงคางนะครับ แต่พัดลมไม่หมุนนะครับ หลายคนโทรมาถามผมนะครับ อาการอย่างนี้เลยนะครับผม ทีนี้เราก็ใส่ใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่า ใส่ตัวนี้ตัวครอบนี้มันบิดเบี้ยวเกินไปก็ใส่อีกตัวหนึ่งก็ได้เป็นคล้ายๆตัวแบนนะครับ ใส่แทนเข้าไปก็ได้นะครับ ส่วนมากตัวนี้มันจะอ่อนนะครับ ถ้าเราเคาะแรงนะครับ มันจะเบี้ยวไปทั่วเลยครับ แล้วก็ทำให้ บูชเราไม่แน่นนะครับ เกิดอาการพัดลมไม่หมุนนะครับ มีแต่เสียงคางนะครับ ก็ อย่าให้มันเด้งออกมาได้นะครับ นี่ก็ เวลาเราใส่เสร็จนะครับ เราเอาไขควงนะครับ บิดอย่างนี้ครับ อย่าให้มันคอนก็แคลกก็แคลกนะครับ ให้มันแน่นๆนะครับ อย่างนี้ครับ มันแน่นไว้ ครับ นี่ก็แน่นแล้วครับผม เมื่อสักครู่ตอนที่นั้นมันไม่แน่นนะครับ มันหลวมนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็ต้องแน่นด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ตอนที่มันดังค้างๆนะครับ ตัวนี้หลวมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาใส่กันดูนะครับ แล้วก็จะมาเปิดกันดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ใส่เข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ สังเกตได้ว่าเราใส่นะครับ มันจะมีบากตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงกลมๆนี่ครับ ไม่เห็นนะครับ ครับมันจะมีตรงกลมๆนี่ครับนี่ตรงนี้ จะมีบากอยู่ด้านล่างนะครับ เรามองดูก็จะมองเห็นนะครับ แต่ว่าเราใส่ไปแล้วเราก็กะให้ถูกตรงบากก็กดลงให้พร้อมกันนะครับ แล้วก็บูทใส่เลยครับ นี่คือว่าบูทจะใส่ผิดทาง ตัวนี้ยังใส่ไม่สุดนะครับ เดี๋ยวเราขันน็อตอัดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ก่อน ครับเพื่อนครับเวลาขันเข้าไปนะครับขันให้แน่นทั้ง4ด้านเลยนะครับ อย่าให้น็อตหลวมแต่ละตัวนะครับเพราะว่า เวลาพัดลมทำงานนะครับน็อตจะคลายตัวออกมา แล้วเวลาน็อตคลายตัวออกมาแกนก็จะบิดไปด้วยนะครับแล้วก็จะไปถูกับบูชนะครับทำให้บูชของเราสึกหรอเร็วกว่าปกตินะครับแล้วก็ทำให้พัดลมเราใช้งานได้ไม่นานนะครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนดูนะครับนี่ครับมันจะหมุนได้ประมาณรอบ2รอบนะครับ ระยะชักนิดเดียวนะครับแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้เราก็ใส่ สลักนะครับเราใส่สลักแล้วก็ประกอบ ซีแล้วก็มาทดลองกันดูเลยนะครับ ครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขนะครับใส่บูชใส่แกนไม่แน่นนะครับปรากฏว่าเปิดเบอร์แล้วมีแต่เสียงคางนะครับใบไม่หมุน ผมก็เลยออกใหม่แล้วก็มาถอดใหม่เปลี่ยน ใส่บูชให้แน่นกว่าเดิมนะครับอย่าให้หลวมนะครับเราก็เสียบปลั๊กครับมาทดลองกันดู นี่ครับ สายดูครับก็ สายปกตินะครับแล้วก็ตอนนี้ก็หมุนปกติแล้วนะครับหลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับว่าใส่บูชใส่แกนแล้วทำไมไม่หมุนนะครับ สาเหตุหนึ่งที่มันไม่หมุนเพราะว่าใส่บูชหลวมนะครับบูช กดลงไม่แน่นนะครับทำให้พัดลม มันตึงกันอยู่นะครับ นี่ครับ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งก็หมุนปกตินะครับ เบอร์สองครับผมเบอร์สองก็แรงขึ้นครับเบอร์สามก็แรงขึ้นโอเคพัดลมก็อยู่ในตำแหน่งปกติแล้วนะครับผม ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปดีๆนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆจะนำมาฝากเพื่อนอีกสวัสดีครับ